สวัสดีครับติดตามช่อง YouTube bigglive นะครับ facebook.com/bigglive ครับ วันนี้เราจะมารีวิวอีกหนึ่งโน้ตบุ๊กนะครับที่มีราคาไม่แพงนะครับ อยู่ในช่วงประมาณ 27,000 มีทอนนะครับ นั่นก็คือ Acer Swift Go 14 นะครับ กับขุมพลัง AMD นั่นเองครับ สำหรับรูปร่างของ Acer Swift Go 14 นะครับ ก็จะมาพร้อมกับโลโก้ Acer ตรงนี้นะครับ แล้วก็สีของเครื่องมีให้เลือกหลากหลายสี แต่สีที่เราเลือกมาคือสีชมพู อีกจุดเด่นหนึ่งนะครับ ของตระกูลนี้ก็คือจะมีคำว่า Swift อยู่ตรงด้านล่าง พร้อมกับบานพับที่สามารถที่จะยกได้นะครับสองฝากฝั่ง ด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ ในฝั่งขวามือก็จะมีช่องเสียบหูฟัง USB A ไฟสถานะ Kensington Lock นะครับ แล้วก็ลำโพงอยู่ตรงด้านล่างนี้ ที่เป็นเอาไว้เพื่อให้เสียงออก ถัดมานะครับก็จะเป็นนี่ครับ มี USB A อีกช่องหนึ่งอันนี้สามารถเสียบชาร์จอุปกรณ์ได้ แม้ว่าเครื่องปิด แล้วก็มี HDMI USB Type C 2 ช่อง นั่นหมายความว่าเครื่องรุ่นนี้ชาร์จไฟด้วย USB Type C ด้านล่างนะครับก็จะมีลำโพงไม้2จุด พร้อมกับพัดลมนะครับ ตัวนี้เป็น Dual Fan นะครับพัดลมคู่ทำให้สามารถระบายอากาศได้เร็ว และเนื่องจากเครื่องไม่ได้เป็นแบบเปิด Flip All in One นะครับ ก็คือ Flip ได้2 step จะทำให้บานพับเปิดได้ทั้งนี้นะครับ ก็จะมีแค่ข้อต่อ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือตัวนี้ครับ จะเป็นที่เปิดมันจะมีการกัดร่อง เราสามารถเปิดได้ง่ายแบบนี้ครับสำหรับการเปิดนะครับของ Acer Swift Go นะครับ เราไม่สามารถที่จะใช้มือเดียวยกได้นะครับ นี่ต้องผลักไปแบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านข้างนะครับว่ามันกางได้ขนาดไหนสำหรับในหน้าจอนะครับ ก็จะมีขนาดอยู่ที่ 14 นิ้วนะครับ ก็ไม่ได้เป็นระบบทัชสกรีนนะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็นแบบหน้าจอ OLED นะครับ เป็นหน้าจอแบบธรรมดานะครับ พร้อมกับเว็บแคมที่อยู่ทางด้านบนสุดนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็จะไม่ได้มีแค่เว็บแคมเดียวจะมีไมโครโฟนมาให้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าครบเครื่องอยู่สำหรับ Acer Swift Go นะครับ ก็ไว้ทำงานได้อย่างดีนะครับอ่ะเห็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของคุณภาพเสียงกันดีกว่า เพราะเห็นรุ่นนี้ก็ไม่ได้ให้ระบบเสียงธรรมดามาเหมือนกันครับ ในส่วนของ Keyboard นะครับ ก็ออกแบบเป็น chiclet นะครับ แล้วก็มีไฟเรืองแสงด้วย Touchpad นะครับ อาจจะไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าก็มีขนาดที่เรียกได้ว่ากำลังดีอยู่ ส่วนในเรื่องของการพิมพ์นะครับ พูดเลยว่า Acer Swift Go 14 นะครับ ก็มีแป้นพิมพ์ที่มีแรงกดกำลังดีนะครับ อาจจะไม่ได้เหมาะกับคนที่hardcore มากมายนัก แต่ว่าถ้าใครจำเป็นที่จะต้องใช้คอมพิวเตอร์ในการทำงานนั้นถือว่าเป็น Keyboard ที่ตอบสนองได้ดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมีระบบความปลอดภัยคือสแกนนิ้วมือที่ปุ่ม power เลย ไม่ต้องไปสแกนที่อื่นอีกต่อไป ถือว่าทำได้ง่าย แล้วก็ทำงานได้ดีครับ
สำหรับระบบปฏิบัติการนะครับ ก็มาพร้อมกับ Windows 11 เหมือนเดิมนะครับ เป็นเวอร์ชัน Home นะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้งานอะไรต่างๆได้ Acer ได้ติดตั้งแอปพลิเคชันบางอย่างไว้นะครับทำให้สามารถใช้งานได้ค่อนข้างคล่องตัวนะครับ แต่ว่าทีนี้เราจะมาดูนะครับในเรื่องของระบบเสียงก่อนนะครับ สามารถปรับตั้งค่าได้ แล้วก็สามารถ custom ได้ด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าสามารถปรับได้หลากหลายรูปแบบ แต่ว่าอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับ นั่นก็คือการดูแลอุปกรณ์ ซึ่ง Acer นั้นจะไม่ได้ติดตั้งมาให้ แต่ว่ามีทางของ AMD Software นะครับ ซึ่งสามารถดูแลเรื่องของการ์ดจอนะครับ แล้วก็การทำงานต่างๆอะไรของตัวเครื่องเนี่ย สามารถที่จะทำงานได้แบบนี้นั่นเอง แล้วก็ยังสามารถที่จะมีโหมดชิลนะครับทำให้ประหยัดพลังงานได้ด้วยนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูตั้งค่าอะไรต่างๆได้จากตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยก็จะมีโหมด Anti Lag มีชิลมีอะไรพวกนี้แบบครบนะครับ แล้วก็สามารถตั้งค่า Hotkey อะไรต่างๆนะครับ อันนี้เป็นของทาง AMD เขานะครับ ก็เรียกได้ว่าขุมพลังตัวนี้ก็เรียกว่าไม่ได้กระจอกงอกง่อยแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็มีการดูแลติดตั้งมาให้เยอะไม่ว่าจะเป็นทั้งของขุมพลังนะครับ เป็น AMD Ryzen 7530U นะครับ ก็มีแบบนี้มาให้แล้วก็มีแบบ 16 กิกด้วยนะครับทีนี้ในเรื่องของตัว Acer นะครับ ที่มีระบบการดูแลอุปกรณ์นะครับ จะใช้ชื่อนะครับขอหาโฟลเดอร์นิดนึง ก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ Acer นะครับ โดยปกติแล้วมันจะอยู่เป็น Quick Menu นะครับของทาง Acer เอง ซึ่งเราสามารถจะเรียกมันแล้วก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับ นี่ชื่อ Quick Access นั่นเอง ตัวของ Quick Access นั้นนะก็จะมีเรื่องของการตั้งค่าเรื่องแสงสีฟ้านะครับ แล้วก็มีเรื่องของการปรับ performance ของตัวเครื่องนะครับ ว่าจะเอาแบบปกติเงียบหรือว่าแรงจัด สามารถตั้งค่าให้ USB นั้นสามารถเสียบอุปกรณ์ชาร์จได้โดย USB ที่จะชาร์จได้ยังอยู่ฝั่งทางด้าน ซ้ายมือนะครับ แล้วก็สามารถตั้ง Network Sharing ได้ ลูกเล่นของมันเท่านี้จริงๆ มีอย่างอื่นแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับเรื่องของ performance นะครับ แล้วก็สเปคกันดีกว่า ก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของตัวสเปคเครื่องนะครับ มันก็จะมี Acer Care Center นะครับ มาให้ก็สามารถที่จะบอกอะไรได้บ้าง 1 บอกตัวของ System ตัวเครื่องนะครับ 2 บอกในเรื่องของว่า เอ้ย เราจะต้องมีการ check up อะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ ความจำ แล้วก็รวมถึงสถานะ Wi-Fi นะครับ แล้วก็รวมถึงการจูนเกี่ยวกับตัวเครื่องในการกำจัดพวกขยะอะไรพวกนี้ แล้วก็รวมถึงการ clean up disk การ defragment disk จากตรงนี้ได้ มีการเช็ค driver นะครับ แล้วก็สามารถที่จะอัปเดตได้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงหน้า support แล้วก็โปรแกรมของ Recovery นะครับ สามารถ Recovery และ Restore อะไรต่างๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับในเรื่องของสเปคตัวเครื่องกันครับ สำหรับในตัวของสเปคนะครับ Acer Swift Go 14 นะครับ จะมาพร้อมกับ AMD Ryzen 7000 Series แต่เป็น Ryzen 5 นะครับ 7530U นะครับ แล้วก็มีการ์ดจอนั้นอยู่ภายในด้วยนะครับ ไม่มีการ์ดจอแยกนะครับ แล้วก็ตัวของรองรับ PCI 4.0 นะครับ ก็คือตัวภายในซ็อกเก็ตนั้นสามารถที่จะตอบสนองการทำงานได้ค่อนข้างรวดเร็ว แต่ว่าไม่สามารถอัปเกรดได้นะครับ แรมเป็นแบบ LPDDR4 นะครับ หรือ DDR4 นั่นเอง ก็อยู่ที่ 16 กิกนะครับ ไม่สามารถเพิ่มได้นะครับ แล้วก็ตัวของแรมนะครับ จะเป็นแบบ Dual Channel 2 สล็อตนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ครับ การ์ดจอก็จะเป็น AMD Graphics นะครับ อยู่ที่ 512 เมกะไบต์นะครับ แล้วก็อย่างที่ทราบกันดี SSD นะครับ อยู่ที่ 512 นะครับ การระบายอากาศนั้นเป็นแบบ Twin Fan Cooling นะครับ ทำให้สามารถที่จะระบายอากาศได้ค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็รองรับ Wi-Fi 6E นะครับ HDMI 2.1 นะครับ แล้วก็ USB 3.2 เป็น Type C นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับ Performance กันดีกว่าครับสำหรับเรื่องของประสิทธิภาพนะครับ ทาง Acer นั้นก็เรียกได้ว่าจัดเต็มนะครับ ก็เราจะเริ่มต้นกับตัวของCrystal Disk Mark นะครับ ก็ทำได้อย่างที่คุณเห็นนะครับ ตัวที่อ่านเร็วสุดนะครับ อยู่ที่ 3,115 นะครับ ถือว่าค่อนข้างไวนะครับ มาดูที่ 2 นะครับ ตัวนี้ครับ 3D Mark ตกใจอยู่เหมือนกันนะครับ แม้ว่าจะเป็น on board แต่ว่าคะแนนนั้นถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็เรียกได้ว่า AMD นั้นไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของ PC Mark โห 5,951 คะแนนนะครับ ถือว่าค่อนข้างโดดเด่นอยู่นะครับ และสุดท้ายครับ Cinebench โอ้โห คะแนนเรียกได้ว่าค่อนข้างสูงเลยนะครับ ก็คือ Multi Core ทำได้ที่ 8,027 แล้วก็ Single Core นะครับ 417 คะแนนนะครับ ถือว่าโดดเด่นมาก ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูว่าถ้าเอาคอมพิวเตอร์รุ่นนี้นะครับ ที่มี CPU ทั้งหมด 6 core 12 thread เนี่ย มา render วิดีโอนั้นจะเป็นอย่างไร
เอาละครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะทดลองกันนะครับ เป็นการ render คลิปนะครับ แน่นอนมันก็คือคลิปอะไร ก็คือคลิปที่คุณกำลังดูอยู่นี่นะครับ ก็คือคลิป Swift Go 14 นะครับ มาดูกันว่าความยาวของคลิปตอนนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับ ประมาณเกือบ 11 นาทีนะครับ ก็จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ มาดูกัน ตึงนะครับ เราเลือกเป็นแบบความละเอียดสูงสุดนะครับ แล้วเราก็ย้ายที่เซฟนิดนึงนะครับ มาที่โฟลเดอร์นี้นะครับ พร้อมแล้วนะครับขนาดของไฟล์อยู่ที่ 1.15 กิกนะครับ นี่ อันนี้เราจะเป็นการวัดนะครับว่าตัว CPU นั้นนะใช้เวลาเท่าไหร่ เฮ้ย บาบอ ใช้เวลานี้หรอ สั้นมาก แต่ว่าอย่าลืมนะครับ เราเสียบปลั๊กอยู่ แล้วถ้าเราดึงปลั๊กออกล่า พอดึงปลั๊กออกนะครับ ด้วยความที่ CPU นั้นนะก็ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพอยู่นะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้เปิดเป็น low power นะครับ ตอนนี้นะครับมาดูกันว่า มันจะบอกว่าอยู่ได้กี่ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้มันยังไม่บอกนะครับ แต่ว่าตัวของ วิดีโอนั้นนะขึ้นไปแล้วนะครับ เป็น 2 นาทีนะครับ ก็เท่ากับว่า ถ้าสมมติว่าคลิปตัวจริงๆ ที่คุณได้เห็นเนี้ย มันจะใช้เวลาที่ render ที่ยาวกว่านั้นนะครับ ตอนนี้ไฟนะครับก็ยังอยู่ได้ประมาณ 6 ชั่วโมงนะครับ ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอย่างไร ก็เท่ากับว่าถ้าเราใช้งานแบบหนักๆนะครับ เครื่องก็จะ กินไฟแต่ไม่ได้กินไฟมากนะครับ เพราะว่าตัวของ AMD Ryzen รุ่นใหม่นะครับ 7000 ซีรีส์นั้นนะกินไฟน้อยลงพอสมควรนะครับ ก็จะมีการจัดการพลังงานต่างๆที่ค่อนข้างเหมาะสมกับตัวเครื่องนั่นเองครับ เนี่ยครับก็ให้ดู แต่ว่าที่จริงนั้นถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ render คลิปนะครับ สมมุติว่าเรากด pause หยุดไปก่อนนะครับ ว่ามันจะใช้งานได้กี่ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ผมหยุด render ไปแล้วนะครับ มันยังไม่บอกเพิ่มขึ้นนะครับ แต่มันจะบอกประมาณ 3 ชั่วโมง รอสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นว่ามันอยู่ได้สุดกี่ชั่วโมงนะครับ เอาละครับ ตอนนี้แบตเตอรี่นะครับ หลังจากที่เราลองหยุดโปรแกรมนะครับ พบว่ามันสามารถใช้งานได้สูงสุดถึง 9 ชั่วโมงเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่า ตัวของแบตเตอรี่นะครับ อยู่ที่ประมาณ 51 วัตต์ hour นั้นน่ะ ใช้งานได้นานนะครับ แต่ว่าถ้ามีการ render งานก็จะกินไฟนั่นเอง และนี่คือที่ชาร์จของ Acer Swift Go 14 นะครับ จะมีขนาดอยู่ที่ 65 วัตต์ เราสามารถใช้ Third Party ได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้ไม่สามารถที่จะเก็บหัวได้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนหัวเป็นแบบ Traveling ได้ด้วยครับ สำหรับ Acer Swift Go นะครับ ตอนนี้ไฟจะอยู่ประมาณช่วง 22 นั่นหมายความว่าเครื่องนั้นปิดอยู่นั่นเองครับ แต่บางครั้งเราสามารถที่จะให้มันใช้กำลังสุดๆได้นะครับ มันสามารถลากไปได้ถึง 70 วัตต์เลยนะครับ ก็ถือว่ากำลังของมันค่อนข้างที่จะรับได้เยอะ แต่ต้องขึ้นอยู่กับ payload ในตอนนั้นว่ามันทำงานอะไรอยู่นะครับ สุดท้ายนะครับสำหรับในการสรุปของเจ้าโน้ตบุ๊ก Acer ตัวนี้นะครับ ก็คือ Acer Swift Go 14 นะครับ ก็มีให้เลือกหลากหลายสเปคนะครับ แต่ว่า AMD นั้นเข้ามาอยู่ประมาณ 3 สเปคนะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวกลางนะครับ เป็น AMD Ryzen 5 นะครับ แล้วก็เป็น 7000 Series แต่ว่าในเรื่องของการทำงานต่างๆ นั้นถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็น้ำหนักของมันนั้นเบากว่า Swift 3 นิดนึงนะครับ อาจจะไม่ได้ในเรื่องของหน้าจอ AMOLED แค่นั้นเองครับ เน้นความบางเบาพกพาสะดวกนั่นเองครับ อย่างไรก็ตามใครที่ต้องการคอมพิวเตอร์นะครับที่เรียกได้ว่าทันสมัยมีทั้งพอร์ต PD ในการชาร์จรองรับการชาร์จไฟค่อนข้างสูง แล้วก็รวมไปถึงเทคโนโลยีต่างๆ ที่เรียกว่าจัดมาให้ค่อนข้างเต็ม นี่คืออีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับ Acer Swift Go 14 ตัวนี้ที่สามารถจับจองได้ง่าย แล้วก็เป็นเจ้าของได้ตั้งแต่วันนี้นะครับ แต่ว่าถ้าใครรอขุมพลัง Intel 73 นะครับ อดใจรอกันนะครับ คาดว่าเดือนพฤษภาคมจะเปิดตัวนั่นเองครับ แต่ว่าในการรีวิวนั้นเราอาจจะไม่ได้เอาตัวของ Swift Go Intel มานะครับ แต่เราอาจจะเอารุ่นอื่นมาให้เราได้ทดลองกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็น gadget และเรื่องราวในนั้นรอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เข้ามาพูดคุยกันได้ทางด้านนี้ รวมถึงใน facebook.com/bigglive ครับ